ผมจะมารับเหรียญ Terk นะครับผม เป็น airdrop นะครับผม แจกฟรีนะครับผม หมื่น เหรียญนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้นี่ครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ กดขึ้นมาก็เป็นหน้าต่างนี้นะครับ เป็น Telegram นะครับผม ก็กด start นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะขึ้น มาหน้าต่างนี้นะครับผม เขาบอกว่าให้เราจอยกลุ่มนะครับ มันมี สิบเอ็ด กลุ่มนะครับ ก็กดไปที่กลุ่มที่ สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นก็กดจอยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Terk พัน เอ็กซ์ นะครับ Copy ตรงนี้นะครับ คัดลอกมาวางตรงนี้นะครับ กดส่งนะครับ จากนั้นก็ย้อนกลับนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็กดที่ลิงก์ Join this channel นะครับ กด Join นะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ แล้วก็ Join Sponsor Channel อ่า ถ้าใครยังยังไม่เคยรับนะครับ นี่เป็นเหรียญแรกนะครับผม มันก็จะมีคำว่าจอยนะครับ แต่ว่าผมรับมาหลายเหรียญนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นให้นะครับ เพราะว่ากดจอยไอไอไอ channel นี้นะครับ มามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ submit Telegram user นะครับผม เราก็ใส่ user นะครับ at พิมพ์ at pi แล้วก็กดส่งนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไป follow Twitter นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ย้อนกลับ อ่ะ เปิด จากนั้นนะครับผมก็ไปกด retweet นะครับผม กดที่ pinned นะครับ กดเปิดนะครับ จากนั้นกดถูกใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเลือกข้อความใดข้อความหนึ่งนะครับที่ที่ที่ดูว่าเออ มันตรงนี้ก็ได้ครับที่เขาก็ แล้วก็กดค้างนะครับผม ย้อนกลับนะครับ แล้วก็มาที่คอมเมนต์นะครับผม กดวางนะครับ กดวางแล้วก็ กดตอบกลับนะครับ จากนั้นนะครับผมก็มารีทวีตนะครับ กดอ้างอิงทวีตนะครับ แล้วก็นำข้อความเมื่อกี้ที่เรา copy มานะครับ กดวางนะครับผม แล้วก็กดรีทวีตนะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับย้อนกลับนะครับ เปิดตรงนี้มาใหม่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวนะ อ๋อครับ ตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชม มันจะมีลิงก์นะครับผม add dex tool ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาก็มาหน้าต่างนี้นะครับ กดปิดไปนะครับ กากบาทนะครับ ด้านบนขวา แล้วก็มากดรูปดาวตรงนี้นะครับ ที่เป็นให้มันเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ นี่ให้เป็นอย่างนี้นะครับผม จากนั้นก็ ย้อนกลับไปนะครับ เปิด เปิดหน้านี้ใหม่นะครับผม แล้วก็นำอ่า retweet ลิงก์นะครับผมที่เรา retweet ไปนะครับ นำลิงก์ที่ที่เรา retweet ไปนะครับ ไปที่ โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ Copy มานะครับ นะครับสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ นำมาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็เอา address บี พี ยี่สิบ นะครับ ใน Trust Wallet นะครับ เปิด Trust Wallet มานะครับท่านผู้ชมครับ ก็หากระเป๋าที่เป็น บี พี ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้นะครับ Smart Chain Chain นะครับ ที่เป็นรูปสีดำตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด Receipt นะครับ แล้วก็ Copy สำเนานะครับ ถ้าใครมี MetaMask นะครับ ก็สามารถเอามาจาก MetaMask ได้นะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ กดวางนะครับ กด ส่งนะครับผม จากนั้นนะครับผม เราก็ทำการกด balance ดูนะครับผม ว่าเรามีเหรียญเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะได้ your balance นะครับผม หนึ่งหมื่น นะครับ มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็ เราก็ กด withdraw นะครับผม สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ รอนะครับผม แต่ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็ เราไปเอา copy copy อ่า address นะครับ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อนอยู่ไหนวะ น่าอยู่ใน join join this channel นะครับ นี่นะครับผม คัดลอกตรงนี้ไปนะครับ เฉพาะตัวเลขนะครับผม ตรงนี้นะครับผม คัดลอกไปนะครับ จากนั้นก็เปิด Trust Wallet มานะครับผม ก็ไปที่ Wallet นะครับ แล้วก็สองขีดด้านบนนะครับ กดค้างนะครับ กดวาง Contract Address นะครับ จากนั้นกด Add Custom Token แล้วก็ Network นะครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain แล้วก็ Paste นะครับ กด done นะครับ นี่นะครับผม ก็รอนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับผม หลังจากที่กด withdraw มานะครับผม ก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เหรียญก็จะเข้ามาในกระเป๋าของเรานะครับ เหรียญตรงนี้นะครับ เอ่อ ไหนวะ นี่ครับ ตอนนี้นะครับมีราคาบอกด้วยนะครับผม หมื่นกับหมื่นกับสองหมื่นนะครับผมท่านผู้ชม หนึ่งเหรียญเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า บาทนะครับ ก็รีบมารับนะครับผม เพราะว่าจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ มาดูที่ Telegram นะครับ ถ้าลองกด withdraw นะครับผม ตัว balance ของเราจะเป็นศูนย์แล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขาโอนไปที่ที่กระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผม